กิจโฉ มนุสสะปฏิลาโภ การได้เกิดเป็นมนุษย์นั้นเป็นของยาก กิจฉัง มัจจานะ ชีวิตตัง การมีชีวิตอยู่วันหนึ่งเป็นของหาได้ยาก กิจจัง สัทธัมมัสสวนัง การได้ฟังธรรม การได้ปฏิบัติ และการได้ฟังเรื่องของการหลุดพ้นนั้นเป็นของหายาก กิจโฉ พุทธานุมุปปาโท การที่จะมีพระพุทธเจ้าลงมาบังเกิดนั้น ก็ยิ่งเป็นของหายากยิ่ง ทั้งสี่อย่างที่กล่าวมานี้ เป็นสิ่งที่พระพุทธเจ้าบอกว่า เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นได้ยากที่สุด ดังนั้นให้เราตระหนักถึงความโชคดีของเราที่ได้เกิดมาเป็นมนุษย์ ได้มาพบพระพุทธศาสนา และเราก็มีอาการครบ 32 มีชีวิตอยู่ พอที่จะมีเวลาได้ฟังธรรม
แก่นแท้คำสอนพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าทรงสอนเพื่อให้มนุษย์พ้นจากความทุกข์ ไม่ใช่เพื่อความเชื่ออย่างเดียว แต่เพื่อการปฏิบัติจริง เพื่อให้เห็นความจริงของการเกิดทุกข์ และหนทางที่จะดับทุกข์นั้นให้สิ้นไป คำสอนที่พระพุทธเจ้าทรงสอน จึงเป็นทั้งภูมิปัญญาเชิงวิเคราะห์ คือเข้าใจธรรมชาติของสิ่งต่างๆ และวิธีปฏิบัติ คือฝึกศีล สมาธิ ปัญญา ผลลัพธ์สุดท้ายก็คือการพ้นจากความทุกข์ ซึ่งหมายถึงพระนิพพาน หัวใจของคำสอนพระพุทธเจ้าคือ อริยสัจสี่ และอริยมรรคมีองค์แปดนั่นเอง แก่นแท้คำสอนพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าทรงสอนเพื่อให้มนุษย์พ้นจากความทุกข์ ไม่ใช่เพื่อความเชื่ออย่างเดียว แต่เพื่อการปฏิบัติจริง เพื่อให้เห็นความจริงของการเกิดทุกข์ และหนทางที่จะดับทุกข์นั้นให้สิ้นไป คำสอนที่พระพุทธเจ้าทรงสอน จึงเป็นทั้งภูมิปัญญาเชิงวิเคราะห์ คือเข้าใจธรรมชาติของสิ่งต่างๆ และวิธีปฏิบัติ คือฝึกศีล สมาธิ ปัญญา ผลลัพธ์สุดท้ายก็คือการพ้นจากความทุกข์ ซึ่งหมายถึงพระนิพพาน หัวใจของคำสอนพระพุทธเจ้าคือ อริยสัจสี่ และอริยมรรคมีองค์แปดนั่นเอง
ความโลภเหมือนเหยื่อที่ล่อใจ ได้เท่าไหร่ก็ไม่พอ ใจยิ่งดิ้นรน พระพุทธองค์สอนว่า คนที่รู้จักพอ คือคนที่มั่งคั่งจริง เมื่อหยุดวิ่งตาม ใจจะได้หยุดพัก ความสุขไม่ได้มาจากการมีมาก แต่จากการพอเพียงในสิ่งที่มี
Touch by touch, you're my all-time lover. Skin to skin, come under my cover.